ถ้าคุณเป็นคนที่พยายามกินคลีนก็แล้ว พยายามคุมอาหารก็แล้ว แต่ไขมันไม่ลง น้ำหนักไม่ลง สัดส่วนไม่ลงเลย ดีไม่ดีนะ ในบางเคสอาจจะน้ำหนักเพิ่มขึ้น สัดส่วนเพิ่มขึ้น ไขมันเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นไปได้ หรือบางเคสครับ ช่วงแรกแหละเอ้ยกินคลีนคุมอาหาร น้ำหนักลงมาดีเลยเป็นอย่างดี แต่ว่าสุดท้ายปั๊บเจอจุดตันลงมาแล้วเพราะว่าเฮ้ยผิวหนังมันย้วยทำไมลงมาแล้ว ร่างกายไม่แข็งแรงพุงล่างยังอยู่ไม่กระชับไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย เป็นเพราะอะไรกัน อาจเป็นเพราะว่าคุณกำลังทำสิ่งที่มันผิดพลาดไปอยู่ครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สาม เหตุผลและวิธีแก้ด้วยนะ ว่าทำไมคุณถึงกินคลีนแล้วแต่ไขมันคุณไม่ลงเลย จากประสบการณ์ที่ผมช่วยโค้ชลูกเทรนออนไลน์ของผมกว่า สามสิบ คน ให้มีผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในการลดไขมันได้แล้วเนี่ย ก่อนที่ผมจะได้เทรนเขานะ ผมได้ถามเขาก่อนเลยว่า ทำไมเขาถึงลดไขมันไม่สำเร็จ ไปทำอะไรมาทำไมลดแล้วล้มเหลวทำไมลดลงมาแล้วมันย้วยทำไมลดลงมาแล้วเจอจุดตันทำไมร่างกายไม่แข็งแรงไม่กระชับขึ้นเลย เกือบทุกคนครับผมเจอเลยก็คือเขาไปทำ ไอ เอฟ Keto เขาไม่เข้าใจเรื่องโภชนาการที่มันถูกต้องเขาไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารที่มันเหมาะสมกับเขาในแต่ละวัน เขาไปทำตามสูตรลัดคนอื่นเขาอยากผอมไวเขาไปทำแบบว่าอดข้าวอดมื้อเย็นอดนู่นอดนี่กินน้อย สุดท้ายเขาก็เลยพัง หลายคนกินคลีนก็แล้ว กินน้อยก็แล้วคุมอาหารก็แล้ว แต่ว่าทำไมยังไม่เห็นผลลัพธ์ หรือบางคนกินมากเกินกว่าที่ร่างกายเขาต้องการด้วยซ้ำเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณในคลิปนี้เลยนะครับ กับ สาม เหตุผลว่าทำไมคุณกินคลีนแล้วแต่ไขมันไม่ลงเลย ข้อที่หนึ่งครับ คุณคิดว่าอาหารคลีนเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่อ้วนหรอก แต่คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าอาหารมันก็คืออาหารครับ มันก็มีพลังงานเหมือนกัน ถ้าคุณกินมากกว่าที่ร่างกายใช้ คุณก็อ้วนอยู่ดีอ่ะหลายคนเป็นมือใหม่เนาะเฮ้ยมากกว่าที่ร่างกายใช้มากแค่ไหนล่ะ ถ้าคุณกินคลีนอ่ะถ้าคุณกินมากกว่าค่านี้นะ ที ดี อี คุณก็จะอ้วนอยู่ดีครับ ใช่ไหมถ้าคุณกินคลีนแล้วมันรวมทั้งวันเนี่ยมันมากกว่าค่า ที ดี อี คุณก็อ้วนอยู่ดีครับ ที ดี อี คืออะไรอ่ะผมแนะนำให้คุณกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมสอนคุณคำนวณหาค่าพลังงานสารอาหารแบบละเอียดไว้หมดแล้วเนาะความยาวหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลย กลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจเรื่อง ที ดี อี มากขึ้นเข้าใจเรื่องสารอาหารที่ร่างกายคุณต้องการต่อวันมากขึ้นครับ และผมจะบอกได้ว่านี่คือ ห้า กับดักอาหารคลีนที่ให้พลังงานสูงและมันทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสกินเพลิน กินเกินและทำให้คุณอ้วนโดยไม่รู้ตัวก็ว่าได้ครับหนึ่งเลยก็คือพวกตระกูลถั่วครับถั่วเปลือกแข็งแอลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์เอยถั่วลิสงเอยพวกนี้ครับ เป็นไขมันดีก็จริงแต่มันจะให้พลังงานที่ค่อนข้างสูงครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยถั่วเนี่ยกินไปเถอะดีกินไปเลยเต็มที่ทุกวันกินแม่ง ทุกมื้อเลยกินเล่นเพลินก็มีครับ แต่หารู้ไหมครับว่าไอ้พวกที่มันเป็นแหล่งไขมันนี่นะครับ มันจะมีพลังงานที่สูง ไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้าแคล ถั่วลิสงพวกถั่วเนี่ยหนึ่งกำมือเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่เลยก็มีนะ คุณต้องดูให้ดีด้วยว่าถั่วที่คุณกินน่ะมันให้พลังงานเท่าไหร่ มันให้ไขมันเท่าไหร่บ้างเนาะ ดูให้ดีนะ อย่ากินเกิน กินได้กินได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแต่คุณต้องจำกัดปริมาณการกินด้วย สองก็คืออะโวคาโดครับ อะโวคาโดก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งไขมันดีที่คุณภาพสูงเนาะ แต่ถ้ากินมากเกินไป จนมากกว่า ที ดี อี คุณก็อ้วนอยู่ดี อะโวคาโดหนึ่งลูกให้พลังงานราวๆสองร้อยแคลเลย เห็นไหมมันสูงมาก แล้วช่วงนั้นผมเห็นเขาทำพวกน้ำอะโวคาโดขายด้วย พวกน้ำปั่นมั้ง ผมไม่แน่ใจ ผมเห็นเขาทำขายมาก กินได้ครับ กินได้ แต่ก็ต้องอย่าลืมจำกัดปริมาณการกินด้วยเนาะ สามก็คือปลาแซลมอนครับ นี่แหละปลาแซลมอนนี่คือแหล่งไขมันดีชั้นยอดเลยเนาะ ให้โปรตีนสูง ให้ไขมันดีที่สูงด้วย แต่ถ้ากินมากไป คุณก็อ้วนอยู่ดี ปลาแซลมอน หนึ่งร้อยกรัม ให้พลังงานราวๆสองร้อยห้าสิบแคลเลย ซึ่งมากกว่าพวกอกไก่มากๆ อกไก่ หนึ่งร้อยกรัม ให้พลังงานเพียงประมาณ หนึ่งร้อยแคล โปรตีนสูงแล้วไขมันต่ำ แต่แซลมอนจะเห็นว่ามันมีไขมันที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้มันมีพลังงานที่ค่อนข้างสูงด้วย กินมากไปก็มีโอกาสที่อ้วนได้ ถ้ากินมากกว่า ที ดี อี ครับ สี่เลยก็คือที่ผมเห็นนะ ข้าวโอ๊ตนี่แหละ ข้าวโอ๊ตร้อยกรัมเนี่ยให้พลังงานเกือบเกือบสี่ร้อยแคลเลยเห็นไหม แต่ถ้าเป็นพวกข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกเนี้ยหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสามสิบแคล เห็นไหม ต่างกันไหมครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยอยากลดไขมันกินข้าวโอ๊ตสิ ข้าวโอ๊ตมันอยู่ท้องนะ กินเลยเต็มที่แต่ข้าวโอ๊ตร้อยกรัมให้พลังงานเกือบสี่ร้อยแคลเลย เห็นไหม กินมากไปมีโอกาสอ้วนสูงครับ ห้า น้ำมันมะกอกครับ อ่า หลายคนคิดว่าเฮ้ยน้ำมันมะกอกเนี่ยคลีนนะ เป็นไขมันดีด้วย กินได้เลยเต็มที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ อีกเช่นเคยครับ น้ำมันมะกอกมันก็คือน้ำมัน น้ำมันมันก็คือไขมันดี ไขมันดีก็คือไขมันที่ให้พลังงานสูง น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะให้พลังงานถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแคล โอ้โห ถ้าสมมติวันหนึ่งคุณราดไป ราดแม่งทุกมื้อเลย สมมติมื้อละช้อน สามช้อนโต๊ะปาไปกี่แคลแล้ว สี่ร้อยแคลแล้วในหนึ่งวัน ถ้า สี่ร้อย แคลเนี่ยมันทำให้พลังงานคุณเกิน ที ดี อี เนี่ย คุณก็อ้วนครับ นะ กินแล้วคุณต้องอย่าลืมจำกัดปริมาณการกินด้วย คุณต้องรู้ว่าวันหนึ่งคุณต้องกินพลังงานกี่แคล สารอาหารเท่าไหร่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันเท่าไหร่ แล้วก็หลายคนเนี่ยเห็นว่าเอ้ยนี่แหละเมนูนี่แหละคลีน เอาเลยครับ ข้าวโอ๊ตผสมเวย์ผสมอะโวคาโด เปี้ยงเผลอๆพลังงานสูงอีก ถ้าไม่มีการชั่งตวงเป็นอย่างดีเนาะหลายคนนะตักข้าวโอ๊ตเยอะมาก ใส่อะโวคาโดเยอะอีกปั๊บใส่เวย์เข้าไปปั๊บอาจจะเป็นพันแคลโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ครับ มันอาจจะทำให้คุณกินเกินมากเกินไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ สรุปเนาะที่สาระสำคัญในข้อนี้ก็คือ หนึ่ง คุณต้องไปรู้กันว่าใน หนึ่ง วันคุณต้องการพลังงานต่อวันเท่าไหร่ ที ดี อี ร่างกายคุณต้องการเท่าไหร่ และคุณต้องการสารอาหารเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่ เป็นต้นครับอ่ะผมจะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะสมมติคุณต้องสมมติอ่ะสมมติคุณมี ที ดี อี อยู่ที่ สองพันห้าร้อย แคล คนที่ดูผมหลายคลิปคุณจะจำได้ว่าถ้าคุณอยากลดไขมันใช่ไหมคุณต้องกินเท่าไหร่ อยากลดไขมันคุณก็ต้องกิน ที ดี อี ลบสามร้อยใช่ไหมคุณก็ต้องกินอยู่ที่ สองพันสองร้อย แคลปั๊บใช่ไหมอ่ะสมมุติสมมุติแล้วกัน อันนี้ผมสมมุติตัวเลขขึ้นมา สมมุติคุณต้องกิน carb อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมสมมุตินะ โปรตีนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ fat อยู่ที่ หกสิบ กรัมนะ สมมุตินะสมมุตินะ สมมุตินะ ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะคุณกิน carb เท่านี้ไปแล้ว คุณกินโปรตีนเท่านี้ไปแล้ว แล้วเรามาดูไขมันกันนะ เราเรามาดูไขมันกันนะ สมมุตินะ อันนี้คือสมมุติว่าถ้าเกิดคุณกิน carb เท่านี้ได้แล้ว โปรตีนเท่านี้ถ้าได้แล้ว แต่ถ้าสมมติคุณกิน fat ต้องการ fat หกสิบ กรัม แต่ว่าสมมุตินะอ่ะคุณกินน้ำมันมะกอกไปสามช้อนเนาะ น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนเนี่ยให้ไขมันอยู่ที่สิบห้ากรัม คุณกินน้ำมันมะกอกสามช้อนเนาะก็จะกลายเป็นไขมันสี่สิบห้ากรัมแล้วเนาะ อันนี้สี่สิบห้ากรัมแล้วจากอะไร จากน้ำมันมะกอกจาก olive oil คุณก็จะเหลือโควต้าไขมันอีกเท่าไหร่ อีกสิบห้ากรัม อ่าต่อมา สมมติอันนี้คือมองในคนที่เขาไม่รู้นะว่าต้องกินอะไร อ่าต่อมาเอ้ย วันนี้ฉันกินน้ำมันมะกอกไปแล้วสามช้อน อ่าต่อมาฉันกินอะไรดี กินถั่วแล้วกัน ถั่วอีกสามถุงไปเลย เต็มที่ ถุงหนึ่งใหญ่มาก ถุงหนึ่งไขมันเราเราเราสิบห้ากรัมได้ เท่าที่ผมเห็นเนาะ เอาเลย กินถั่วต่อ ถุงหนึ่งก็ไขมันสิบห้ากรัม กินไปอีกสามถุง ก็คิดว่าเฮ้ยไขมันมันดีไง กินไปเลยเต็มที่ กินไปอีกสามถุง อีกสี่สิบห้ากรัม อันนี้จากถั่ว อันนี้คือมองในคนที่ไม่รู้เนาะ มีอะไรอีก สมมติ โอ้ วันนี้ฉันกินอะไรต่อดีที่เป็นไขมันนะ กินอะโวคาโดต่อ อีกหนึ่งลูกแล้วกัน เห็นว่าเขาเป็นไขมันดี กินไปเลยหนึ่งลูก อะโวคาโดหนึ่งลูกให้ไขมันอยู่ที่ราวๆสิบห้ากรัม อันนี้ผมจำได้นะ เพราะว่าผม train ลูกลูก train ผมบ่อย อันนี้อะโวคาโด เปี้ยง สรุปปุ๊บไขมันเกินไหม เก้า เก้าสิบบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ เก้าสิบใช่ไหม บวกสิบห้าเป็นร้อยสิบห้า วันนั้นอ่ะคุณได้รับพลังงานเกินแล้วเห็นไหม เพราะว่าคุณกิน carb ได้เท่านี้ โปรตีนได้เท่านี้ แต่ว่าไขมันอ่ะคุณกินเกิน จากหกสิบเป็นร้อยสิบห้าเห็นไหม แล้วเนี่ยคุณกินเกินมากี่กรัมมาสมมติโควต้าไขมันคุณอยู่ที่หกสิบกรัมใช่ไหม แล้วคุณกินไขมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยร้อยสิบห้ากรัม เท่ากับว่าคุณกินเกินมาเท่าไหร่ คุณกินเกินมาห้าสิบห้ากรัม คุณกินเกินมาห้าสิบห้ากรัมแปลเป็นแคลซิไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้าแคลใช่ไหมไขมันห้าสิบห้ากรัมให้พลังงานเท่าไหร่ เก้า ห้าสิบห้า สี่ร้อยเก้าสิบห้าแคลคุณกินเกินมาตั้งสี่ร้อยเก้าสิบห้าแคลนะเห็นไหม บวกไปสิปึ๊บเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบวก สองพันสองร้อย ก็ประมาณ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เห็นไหมจากเดิมทีคุณต้องกิน สองพันสองร้อย แต่ว่าการที่คุณกินไขมันเกินเนี่ยทำให้คุณกินไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย แคลเกินมาตั้งห้าร้อยแคล แล้วแล้วแล้วเป็นไงลดไขมันได้ไหมลดไม่ได้ครับเพราะว่าคุณกินมากเกินไป นี่แหละครับที่ผมอยากจะบอกว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องปริมาณสารอาหารที่ร่างกายคุณต้องการต่อวันก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าวันหนึ่งฉันต้องกินไขมันเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะครับเนาะเรื่องนี้สำคัญมากครับคุณต้องมีการจดบันทึกในแต่ละวันด้วยว่าวันหนึ่งฉันกินอะไรเข้าไปบ้างครับ จากข้อแรกนะครับคือกินคลีนมากเกินไปทำให้คุณอ้วนขึ้นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสัดส่วนเพิ่มขึ้นไขมันไม่มีทางลงเลยต่อมาคือเคสที่สองครับก็คือการที่คุณกินคลีนน้อยเกินไปครับ เคสนี้ผมเจอบ่อยสุดครับในบรรดาลูกเทรนผมทุกคนเนาะที่ช่วงแรกครับเขากินคลีนไปเป็นอย่างดีเลยน้ำหนักลงมาไวลงมาดีเยอะลงมาเยอะมากสิบโลในหนึ่งเดือนแต่ว่าลงมาแล้วเพราะว่าผิวหนังย้วยไม่กระชับลงมาแล้วเจอจุดตันเสร็จแล้วก็กลับมาอ้วนกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขากินคลีนน้อยเกินไปเขาอดมากเกินไปเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของพลังงานสารอาหารที่เหมาะสมกับเขาครับ แล้วเขาก็ไม่ได้มีการฝึก weight training สร้างกล้ามเนื้อด้วย เดี๋ยวผมจะมาบอกคุณว่าทำไมการที่คุณกินคลีนน้อยเกินไปการที่คุณคลั่งการกินคลีนมากเกินไปทำให้คุณเจอจุดตันลดแล้วย้วยไม่กระชับกลับมาอ้วนทุกรอบอ่ะนี่คือตัวอย่างของคนที่คลั่งการกินคลีนมากเกินไปครับคนเหล่านี้คือคนที่ ไปเห็นสูตรลัดลดไขมันของอินฟลูของดาราของคนนู้นคนนี้ที่เขาลดลงมาได้นะโอ้จากอ้วนเป็นผอมแบบไวมากจากสองร้อยมาเป็นร้อยโลแบบไวมากลดสิบโลยี่สิบโลสามสิบโล คุณไปดูเมนูที่เขากินไงแบบว่าเฮ้ยอ๋อตอนเช้าเขากิน whey protein shake ตัวนี้เข้าไปกลางวันกินอ๋อกินแค่ข้าวกับอกไก่ไข่ต้มก็พอเย็นเนี่ยอ๋อห้ามกินหลังหกโมงเนาะกินแค่สลัดก็พอกินแค่เวย์ก็พอ เนี่ยนี่คือที่คนทั่วไปชอบทำคนที่ไม่รู้เนี่ยชอบทำสุดท้ายก็พังเห็นไหมยกตัวอย่างแล้วกันผมจะทำให้คุณเห็นภาพว่าทำไมการที่คุณทำแบบนี้การที่คุณทำตามสูตรคนอื่นทำไมมันถึงพังครับ อ่ะสมมติเช้ามาแล้วฉันกิน whey protein shake ก็พอเห็นเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเข้าคอร์สคนนี้นะเขาให้กิน whey protein shake แค่สอง สองซองพออ่ะสมมติสมมติเนาะเวย์โปรตีนในสกู๊ปให้โปรตีนสามสิบกรัมพลังงานอยู่ที่ราวๆราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอ่ะสมมตินะสมมติอ่ะสมมติผมให้คุณกินสองสกู๊ปเลยฉันกินเวย์ไปสองสกู๊ป ให้พลังงานสกู๊ปละหนึ่งร้อยสามสิบแคล สองสกู๊ปให้พลังงานอยู่อยู่ที่ราวๆสองร้อยหกสิบแคลมาแล้วตอนเช้าคุยกินไปแล้วสองร้อยหกสิบแคลเนาะเอามากลางวันป้าโอเคกินแค่ข้าวพอกินแค่ข้าวกินแค่ไข่ต้มกินแค่อกไก่พอ ข้าวร้อยกรัมพลังงานหนึ่งร้อยสามสิบแคล อ่ะผมพูดไปก่อน อืมไข่ต้มสองฟองฟองละแปดสิบแคลสองฟองก็หนึ่งร้อยหกสิบแคล อกไก่ร้อยกรัมพลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบแคล เท่ากับเท่าไหร่ เอาละสี่ร้อยสิบแคลมาตอนเย็นอะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยห้ามกินหลังหกโมงนะหลังหกโมงอ้วนนะแต่ว่าบางคนก็กินหลังหกโมงแต่ว่ากินแบบน้อยมากเลยกินแค่สลัดพอกับกินแค่เวย์พออ่ะสมมติเวย์ในสกู๊ปเหมือนเดิมเลยหนึ่งร้อยสามสิบแคล สลัดผักประมาณเท่าไหร่ดีประมาณสองร้อยแคลแล้วกันโดยประมาณประมาณสองร้อยแคล รวมไปเท่าไหร่ สามร้อยสามสิบแคลอรี่ มารวมทั้งวันสิ รวมทั้งวันคุณกินไปกี่แคล ศูนย์ เจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งพันแคลอรี่ เฮ้ย รวมทั้งวันคุณกินไปแล้ว หนึ่งพัน แคลอรี่ คำถามคือทั้งวันเนี่ยกินรวมไปแค่ หนึ่งพัน แคลเนี่ยมันเพียงพอไหม คำตอบคือ อาจจะเพียงพอหรือไม่เพียงพอก็ได้ คุณต้องดูว่าค่า ที ดี อี ของคุณ บี เอ็ม อาร์ ของคุณที่คุณคำนวณได้เนี่ยมันเท่าไหร่เนาะแต่ผมบอกแล้วเลยว่าส่วนใหญ่ หนึ่งพัน แคลเนี่ยไม่เพียงพอน้อยไปด้วยซ้ำ การที่คุณ กินแบบนี้นะกินแค่ หนึ่งพัน แคล ทุกวันการที่คุณทำแบบที่ผมบอกนะกินแบบน้อยมากเลยตามที่ผมบอกช่วงแรกครับคนที่ทำแบบนี้แหละ จะลงมาไวมากเลยสิบโลในหนึ่งเดือนยี่สิบโลในสองเดือนดีใจมากแต่มันเป็นการลงที่โคตรทรมานตัวเองเลยคุณกินน้อยทุกวันคุณอดอาหารทุกวันคุณไม่มีเรี่ยวแรงไปยกเวทด้วยเนาะกินน้อยขนาดนี้จะเอาอะไรที่จะเอาอะไรที่ไหนไปยกเวทจริงไหมคุณไม่ได้ยกเวทด้วยมันทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อมันทำให้คุณเจอจุดตันเร็วมันทำให้คุณ ผิวหนังโทรมท้องล่างยังอยู่ยังย้วยอยู่ไม่กระชับเครียดฮอร์โมนแปรปรวนคุณไม่แข็งแรงเลยด้วยซ้ำครับ ผมเจอเคสลูกเทรนแบบนี้เยอะมากยกตัวอย่างอย่างพี่เจมส์ครับพี่เจมส์เคยทำ ไอ เอฟ Keto กินน้อยๆจนเจออาการแบบว่าที่ผมบอกเนาะก็คือผิวหนังเริ่มแห้งฮอร์โมนเริ่มแปรปรวน นอนไม่ค่อยหลับผิวหนังย้วยไม่กระชับครับซึ่งวิธีแก้มันง่ายมากเลยเนี่ยคุณต้องไปรู้ค่านี้เหมือนเดิมครับ ที ดี อี ของคุณครับ อาคราวนี้ผมแถมให้อีกค่าหนึ่งคือ บี เอ็ม อาร์ ด้วย ในตอนที่คุณคำนวณ ที ดี อี เนี่ยคุณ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 ก็จะได้ บี เอ็ม อาร์ มาด้วยครับอาสมมติ ที ดี อี ของคุณคำนวณได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย แคลเลขเดิมแล้วกันเนาะ บี เอ็ม อาร์ คุณได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คุณลดไขมันคุณต้องกินอยู่ที่ สองพันสองร้อย แคลใช่ไหมล่ะ แต่คุณกินไปแค่พันแคลอ่ะโหมันห่างกันตั้ง หนึ่งพันสองร้อย แคล มันห่างมากเกินไปเห็นไหมห่างมากเกินไป ลดเร็วก็จริงแต่ว่าลดลงมาแล้วมันย้วยไม่กระชับเจอจุดตายแล้วคุณก็กลับมาอ้วนอีกอยู่ดี แล้วมันต่ำกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ คุณด้วยซ้ำไปเห็นไหมต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ต่ำกว่า บี เอ็ม อาร์ ด้วยซ้ำไป บี เอ็ม อาร์ คืออะไรผมบอกไปหลายคลิปแล้วมันคือ ค่าอัตรา อัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานที่ร่างกายของเราใช้ในการเผาผลาญต่อวัน คือร่างกายของเรานะครับพวกระบบต่างๆเนาะระบบสืบพันธุ์ระบบไหลเวียนเลือดระบบหายใจเอ่ยร่างกายของเราครับมันใช้ค่า บี เอ็ม อาร์ นั่นแหละครับให้มันสามารถดำรงชีพอยู่ได้ แต่การที่คุณกินต่ำกว่า หนึ่งพัน เนี่ย ระบบต่างๆในร่างกายของคุณครับมันจะ drop ลงมา มันจะแบบว่าทำงานได้ไม่เต็มที่ มันทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมันเริ่มแบบแปรปรวนแล้ว นี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมการที่คุณกินคลีนน้อยเกินไปทำให้คุณพังได้ในที่สุดครับ
เสริมต่อนี้นะครับสาเหตุที่ช่วงแรกคุณลงไวนะเพราะว่าสมมติ ที ดี ของคุณนะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แคลใช่ไหมแล้วคุณกิน หนึ่งพัน แคลคุณเห็นว่ามันมีช่วง gap พลังงานผลต่างที่ค่อนข้างเยอะมาก แล้วผลต่างพลังงานตรงนี้นะครับมันทำให้น้ำหนักคุณลงมาไวครับไขมันคุณก็จะลงด้วยไขมันกล้ามเนื้อ คาร์โบไฮเดรตไกลโคเจนน้ำในร่างกายคุณเอ่ยมันก็จะหายลงไปไวด้วย และอีกทางครับที่สาเหตุที่ว่ามันตันเนี่ยเพราะว่า ระบบเผาผลาญของคุณครับมันจะค่อยๆ ปรับตัวต่ำลงมาตามค่าพลังงานที่คุณกินครับจนมันปรับตัวเท่ากับ หนึ่งพัน แคลที่คุณกินครับทำให้คุณกิน หนึ่งพัน แคลแล้วมันไม่เกิดผลต่างเลย สาเหตุนี้แหละครับมันทำให้คุณเจอจุดตัน กินเท่าเดิมแล้วมันไม่สามารถลดไขมันได้แล้ว กินต่ำกว่า บี เอ็ม อาร์ มากๆทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมันหวงไขมันมันไม่สามารถดึงไขมันออกไปใช้มากแล้วครับเพราะว่าร่างกายมันต้องเก็บไขมันไว้เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมันยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ครับมันก็จะไปสลายกล้ามเนื้อคุณออกไปใช้แทนครับทำให้คุณแบบว่ามีโอกาสพังสูงครับผมฮอร์โมนแปรปรวนนอนไม่ค่อยหลับเครียดหลากหลายอย่างเลยครับ
แล้วหลายคนก็สงสัยว่าโหสมมติฉันคำนวณ ที ดี ได้ สามพัน ต้องกิน สองพันเจ็ดร้อย เยอะขนาดนี้ มันจะลดไปได้เหรอวะ ลดได้ครับอ่าผมมีลูกเทรนที่สูงแบบหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแล้วหนักเป็นร้อยโล กินอยู่ที่ราวๆ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ตามที่ผมคำนวณมาให้ ก็ยังไขมันลดอยู่ดี ยกตัวอย่างเคสของพี่นุกครับ สาม เดือนกินอยู่ที่ราวๆ สองพันสองร้อย แคลเขาก็สามารถลดไขมันได้ ลงมาได้ เก้า กิโลกรัมแล้วแข็งแรงขึ้นด้วย เอวลงมาตั้ง สี่ นิ้ววิดพื้นได้ด้วยจากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย แล้วก็พี่นัทเดชครับที่เคยลดน้ำหนักแล้วแบบว่าผิวหนังย้วยไม่กระชับมาตอนนี้ผ่านไป หนึ่ง เดือนกินอยู่ที่ราวๆ สองพันหกร้อย แคล น้ำหนักลงมาหนึ่งโล แต่เอวเนี่ยลงมาตั้ง สองจุดห้า นิ้วแล้ว อย่างพี่เจมส์กิน สองพันสามร้อย แคล ก็เอวลดลงมาตั้ง สี่ นิ้ว จากคนที่เคยทำ ไอ เอฟ คีโตกินน้อยกินแค่พันกว่าแคล แต่พอกิน สองพันสามร้อย แคล กลับเอวลดลงแล้วร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วย เห็นไหม คุณไม่จำเป็นต้องไปกินพันแคลเลย คุณก็กินตามที่ผมบอก ที ดี อี แล้วลดมาแค่ สามร้อย พอ แล้วก็บางทีนะกินข้าวเยอะมาก กินข้าวเป็นโลยังลดไขมันได้ก็มีเหมือนกัน แค่เข้าใจเรื่องนี้คุณก็สามารถลดไขมันได้แล้วครับ โดยที่คุณยังกินของที่คุณชอบได้อ่าเนี่ยผมโชว์เมนูลูกเทรนผมเลยว่ากินอะไรบ้าง คุณจะเห็นว่าเขาก็ยังกินพวกของมันของหวานของทอดขนมหวานกินข้าวขาว กินแซ่บๆไก่ย่างส้มตำกันเท่านั้น แต่เขาก็ยังสามารถลดไขมันได้โดยที่เขาไม่ต้องไปอดกินน้อยๆเลย เห็นไหมเข้าใจเรื่องนี้คุณก็สามารถลดไขมันได้แล้วครับ ถ้าคุณไม่อยากล้มเหลวในการลดไขมันในปีนี้นะ ผมแนะนำให้คุณกลับไปดูที่คลิปนี้ได้เลย ผมได้สอนทุกอย่างที่คุณต้องรู้ไว้หมดแล้ว ออกกำลังกายยังไง กินยังไง ที่จะทำให้คุณสามารถลดไขมันสำเร็จแบบยั่งยืนในปีนี้ครับ อืม ใครบอกว่า อยากลดไขมันต้องอดอาหารต้องกินแค่เวย์โปรตีนก็พอไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะครับผมเข้าใจเรื่องนี้คุณจะกินได้แบบมีความสุขมากขึ้นครับ ต่อมาข้อสาม คุณกินคลีนเป็นอย่างดีเลยทั้งสัปดาห์แต่ว่าคุณมาพังเสาร์อาทิตย์ครับอ่ะจันทร์ถึงศุกร์เนาะกินคลีนเป็นอย่างดีเลยอดมื้อกินมื้อกินแค่อกไก่กินแค่เวย์พอเหมือนที่ผมบอกในข้อสองเนาะกินน้อยๆมากจนร่างกายทนไม่ไหวเสาร์อาทิตย์หลุดตะบะแตกกินเลี้ยงกับเพื่อนกินปาร์ตี้บุฟเฟ่ปิ้งย่างบ้างเสาร์อาทิตย์ถ้าคุณหลุดเนี่ยมีโอกาสครับที่จะทำให้พลังงานรวมที่คุณกินทั้งสัปดาห์เนี่ยมันเกินกว่าที่ร่างกายคุณใช้ครับมีโอกาสสูงครับที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดเพียงแค่สองวันแล้วพลังงานคุณรวมเนี่ยเกินทั้งสัปดาห์ได้ก็มีครับถ้าคุณไม่ใช่คนที่วางแผนการกินเป็นไม่ได้มีการจดบันทึกสารอาหารเนี่ยมันจะทำให้คุณพังโดยไม่รู้ตัวครับและทำให้คุณน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอ้วนขึ้นในที่สุดครับแล้ววิธีแก้ก็เหมือนเดิมเลยครับเหมือนข้อหนึ่งข้อสองเนาะคำนวณหา ที ดี อี แล้วก็กินติดลบแค่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย แคลก็พอแล้วก็อย่าลืมวัดผลทุกสัปดาห์ด้วยดูว่าเฮ้ยที่ฉันผ่านที่สิ่งที่ฉันทำไปในที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฉันทำแบบนี้มาสุดสัปดาห์ปุ๊บโอ๊ยเอวลงไหมน้ำหนักลงไหมแบบนี้ครับถ้าเกิดคุณทำมาแล้วเพราะว่าเฮ้ยน้ำหนักขึ้นเอวขึ้นนะแสดงว่าที่คุณทำมาทั้งสัปดาห์เนี่ยคุณกินเกินมากกว่าที่คุณใช้อยู่ครับเนาะแต่แต่ถ้าเกิดคุณวัดผลแล้วเพราะว่าเฮ้ยน้ำหนักลงเอวลงมานะแสดงว่าคุณก็กินน้อยกว่าที่คุณใช้อยู่แล้วครับนี่นะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงมือใหม่เนาะคุณควรมีการวัดผลทุกสัปดาห์ด้วยแล้วผมเนี่ยวัดผลกับลูกเทรนผมแบบนี้ทุกคนเลยทุกสัปดาห์ด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยทำมาแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างและจะแก้ต่อไปยังไงบ้างในวีคถัดไปครับมันจะทำให้คุณเนี่ย ได้ติดตามผลตัวเองเป็นอย่างดีเลยว่าเฮ้ยฉันลดลงมาแล้วฉันมีแนวโน้มที่มันดีขึ้นไหมแย่ลงยังไงบ้างไหมแบบนี้เป็นต้นครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยพยายามลดไขมันมาหลายรอบแล้วแต่ว่าล้มเหลวทุกรอบเลยแล้วอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนเหมือนลูกเทรนผมทั้งหมด ผมมีบริการ one on one online coaching ส่วนตัวผมอยู่ผมจะดูแลคุณทั้งเรื่องของการออกกำลังกายผมจะมีโปรแกรมออกกำลังกายที่เหมาะสมกับร่างกายคุณดูแลทั้งท่าฝึกทั้งพัฒนาการของคุณเลยโปรแกรมการกินที่เหมาะสมกับร่างกายคุณคุณต้องกินพลังงานเท่าไหร่สารอาหารเท่าไหร่มีการวัดผลอัปเดตแผนกันทุกสัปดาห์ดูแลคุณใกล้ชิดผ่านไลน์ส่วนตัวผมเลยแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มสำหรับลูกเทรนออนไลน์ผมด้วยที่เราจะมาปลุกไฟให้กำลังใจกันถ้าคุณสนใจ one on one online coaching นี้ ทักไลน์มาหาผมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและผมจะช่วยคุณครับ